บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว สันดิฏฐิโก อันผู้ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุ พึงเห็นเอง อกาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก ควรน้อมเข้ามา เอหิปัสสิโกควรเรียกให้มาดู โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามา ปัจจัตตังเวดิตัพโบวินยูหิ อันวินยู คือผู้รู้ พึงรู้เฉพาะตน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรม เพื่อให้รู้ ธรรมะที่พึงรู้ยิ่งเห็นจริงได้ เพราะฉะนั้น เมื่อตั้งใจฟัง ธรรมะที่ทรงแสดง และ ปฏิบัติตามหลักสัมโพชฌงค์ ดังที่ได้ แสดงมาแล้ว คือตั้งสติ ความระลึก กำหนด ตั้งต้นแต่ ระลึกกำหนดไปตามธรรมะที่แสดง เป็นสติ และตั้งสติก็คือตั้งสมาธินั่นเอง ในการฟัง รวมเป็นสติปัฏฐานดังที่แสดงแล้ว สติก็เป็นสติฐานะตั้งก็คือสมาธิ ก็เป็นสติสัมโพชฌงค์ และ พิจารณา เลือกเฟ้นธรรมให้รู้จักธรรมะ ว่านี่เป็นกุศลนี่เป็นอกุศล นี่เป็นอัพยากฤตคือเป็นกลางๆนี่มีโทษไม่มีโทษเป็นต้นดังที่กล่าวมาแล้ว เป็นธรรมวิยะสัมโพชฌงค์และต่อต่อไป ก็ ย่อมจะ เป็นอันปฏิบัติ ในสติปัฏฐาน โดยโพชฌงค์ และเมื่อปฏิบัติโดยโพชฌงค์ดังนี้ ตั้งแต่สติ และธรรมวิจยะ แม้เพียงสองข้อนี้ ก็จะทำให้รู้จัก สภาพธรรมดา ของอัตภาพ หรือของชีวิตนี้ กายเวทนาจิตธรรม และข้อธรรมนั้นโดยเฉพาะคือ ขันธ์ห้า อายตนะหก เป็นสภาพธรรม คือธรรมะที่เป็นสภาพมีภาวะของตนตามเหตุและผล ตามเหตุปัจจัย เป็นสภาพธรรมที่เป็นกลางๆ ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล แต่เพราะมีตัณหาอุปาทาน มีสัญญชน์ จึงได้เป็นอกุศลขึ้นมา ดังที่ตรัสในข้อนิวรณ์ ที่ได้กล่าวแล้ว จึงได้ตรัสสอน ให้ ทำสติปัฏฐานคือตั้งสติ กำหนดกายเวทนาจิตธรรม และกำหนด ถึง กิเลสที่บังเกิดขึ้น อันอาศัย ทั้งสี่ข้อนี้ ที่ ประกอบกันเป็นไปอยู่ และก็ตรัสสอน ให้กำหนด ในทางที่เห็นง่าย ถึงความเกิดขึ้นของกิเลส ก็คือให้กำหนดอายตนะ ภายในภายนอกที่ประจวบกัน ที่ทุกคนมีอยู่เป็นปกติ จึงเกิดสัญญชน์คือความผูกใจ ในอายตนะ และเมื่อยกขึ้นมาชี้เห็นชัด ก็คือผูกใจอยู่ในรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมะคือเรื่องราว จึงได้เป็น อุปาทานขึ้น เป็นตัณหาเป็นอุปาทานขึ้น เป็นนิวรณ์ ที่ปรากฏ อยู่ในใจ อัน ปล้นใจกลุ่มรุมใจ ปรากฏอยู่ แต่เมื่อ ได้มีสติ ตั้งกำหนด ให้รู้ทัน ก็ย่อมจะ ได้ กำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมดังกล่าว ว่ามีอยู่ เป็นไปอยู่อย่างนี้อย่างนี้ สภาพธรรมดาของ สิ่งเหล่านี้ก็ปรากฏเป็นความเกิดความดับ เพราะฉะนั้น จึงได้มีปหานะคือการละสัญญชน์ขึ้นเอง จากสติที่กำหนดรู้นี้ และก็ ละตัณหาอุปาทานได้ และก็ ทำสติ สมาธิที่ตั้งกำหนด และตัวความรู้ที่เป็นปัญญานี้ให้เจริญยิ่งขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ ก็ ย่อมจะ ละ สังโยชน์ อันเป็นกิเลส พร้อมทั้งตัณหาอุปาทาน นิวรณ์ที่บังเกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน คือในอารมณ์ที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบัน และก็ละทุกข์ได้ อันเนื่องมาจากกิเลสเหล่านี้ จิตจึงบริสุทธิ์ จากกิเลสจากทุกข์ ก็ได้ปีติได้ปัสสัทธิได้สมาธิยิ่งขึ้น และได้อุเบกขาคือความที่ เพ่งรู้อยู่ในภายใน ไม่หวั่นไหว ไปด้วยความยินดีด้วยความยินร้าย ละความยินดีละความยินร้ายได้ จิตก็ตั้งกำหนดอยู่ในตัวความสงบ เพราะฉะนั้น เมื่อจิตได้อุเบกขาดังนี้ ที่มีอาการตั้งสงบอยู่ในภายใน อันสืบเรื่องมาจากสมาธิไม่หวั่นไหวด้วยความยินดีไม่หวั่นไหวด้วยความยินร้าย แต่ว่ามีความรู้ที่สว่าง ความรู้ที่แจ่มแจ้ง ความรู้ที่โพลงขึ้น ไม่เจือปนด้วย ถีนมิทธะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม ไม่เจือปนด้วย ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความสงสัยเคลือบแคลง อันสืบเรื่องมาจากที่ ละยินดีละยินร้ายได้ คือละกามฉันท์ละพยาบาทได้ จิตก็ สว่างโพลงแจ่มใส ปราศจากความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม มีสติที่รู้ตัวอยู่กำหนดที่รู้ที่รู้ตัวอยู่ทั้งหมด และมีปัญญา คือตัวความรู้ที่แจ่มแจ้ง เหมือนอย่างเป็นไฟที่สว่าง แจ่มใส อยู่ในภายใน จิตที่ประกอบด้วย สมาธิอุเบกขาดังที่แสดงมานี้อันเป็นสัมโพชฌงค์ ย่อมเป็นจิตที่พร้อมที่จะรู้ เป็นจิตที่ได้รับการซักฟอกมาแล้ว โดยลำดับ เปรียบเหมือนผ้าที่สะอาด ควรที่จะรับน้ำย้อมได้ พระพุทธเจ้า จึงได้ทรงแสดงสัจจปปะ ข้อที่ว่าสัจจะคือความจริง อันได้แก่อริยสัจ ต่อเข้าในตอนนี้ ก็เป็นอันว่า สติปัฏฐานที่ทรงแสดงมาตั้งแต่ต้นทั้งหมด ในข้อกายข้อเวทนาข้อจิตข้อธรรม ก็มาประมวลเข้าในสัจจะทั้งสี่นี้ทั้งหมด ได้ตรัสสอนให้รู้จักทุกข์ การเรียกว่าทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ สมุทัยสัจจะสภาพจริงที่จริงคือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธสัจจะสภาพที่จริงคือนิโรธความดับทุกข์ และมรรคสัจจะสภาพที่จริงคือมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ กล่าวเฉพาะในข้อทุกข์นั้น ได้ตรัสสอน ให้รู้จักจับแต่สภาวะทุกข์ ทุกข์ที่ เป็นไปตามสภาพ คือตามภาวะของตน ตามเหตุปัจจัยของตน ดังที่ตรัสว่า ชาติความเกิดเป็นทุกข์ ชราความแก่เป็นทุกข์ มรณะความตายเป็นทุกข์ ทั้งสามนี้เป็นสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ คือตามภาวะของตน ตามเหตุปัจจัยของตน คือของตนคือของธรรมชาติธรรมดา สังขาร คือเบญจขันธ์นี้ หรืออายตนะทั้งปวงนี้ หรือที่สรุปเรียกว่านามรูป และแม้สิ่งที่เป็นสังขาร ทั้งหมด แต่ว่ายกเอาเฉพาะที่มีใจครอง ก่อน คือพี่ที่มีจิตวิญญาณ เป็นขันธ์สังขาร ของมนุษย์ก็ตามของสัตว์เดรัจฉานก็ตาม จำพวกที่เป็นกายเนื้อ หรือแม้จำพวกที่เป็นกายทิพย์ คือเทพ พรหมทั้งหลาย หรือ ที่บังเกิดในอบายภูมิ เป็นพวกโอปปาติกะ คือเกิดขึ้นมา เป็นกายละเอียด เช่นเป็น ผู้เกิดในนรก หรือเป็น เปรต อสุรกาย ทั้งหมด รวมเรียกว่าเป็นพวกที่เป็นโอปปาติกะ เช่นเป็นกายทิพย์หรือเป็นกายนรกกายเปรตอสุรกาย ก็เป็นสังขารทั้งหมด ซึ่ง เมื่อเกิด คือมีชาติความเกิดเป็นเบื้องต้น ก็ต้องมีชราความแก่มรณะความตาย ในที่สุด คือต้องดับเหมือนกันหมด แม้สังขารร่างกายของพระอรหันต์ พระสรีระของพระพุทธเจ้าเอง ก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ซึ่งเรียกว่านิพพาน ดับขันธ์ เพราะฉะนั้น จึงเป็นสภาวะทุกข์ทุกข์ตามสภาพ จากนี้ก็ตรัสทุกข์ ที่เกิดทางจิตใจ อันสืบเรื่องมาจากตัณหาอุปาทาน รวมเรียกว่ากิเลส คือความโศกเป็นทุกข์ ความรันจวนคร่ำครวญ เป็นทุกข์ และแถมความไม่สบายกายเข้าในที่นี้ด้วยเพราะเป็น สิ่งที่ เรียกว่า ปกิณกทุกข์ทุกเบ็ดเตล็ดที่บังเกิดขึ้น เป็นครั้งเป็นคราว เช่นอาพาธ ป่วยไข้ เป็นทุกข์ความไม่สบายใจเป็นทุกข์ความคับแค้นใจเป็นทุกข์ ต่อจากนี้ก็จะสรุปเข้า เป็นความประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักเป็นทุกข์ คือเมื่อมีตัณหามีอุปาทาน ก็ต้องมีรักมีไม่รัก ซึ่งเป็นลักษณะรักก็กามฉันท์ไม่รักก็เป็นพยาบาทหรือไม่ชอบ และต่อจากนี้ก็ตรัสสรุปเข้าอีกเป็นหนึ่ง ก็คือว่าปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์ อันนี้ชี้ชัด ว่ารวมเข้าแล้วก็เพราะอุปาทานตัณหาอุปาทาน อันทำให้ปรารถนา ไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ในความปรารถนาที่เป็นส่วนใหญ่ นั้น ก็ย่อมจะไม่สมหวัง ดังดังเช่นเมื่อมี ชาติความเกิดเป็นธรรมดา จะปรารถนาไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ เมื่อมีความแก่ความตายเป็นธรรมดาจะปรารถนาไม่ให้แก่ไม่ให้ตายก็ไม่ได้ เมื่อมีโศกเป็นต้นเป็นธรรมดาจะปรารถนาไม่ให้มีโศกก็ไม่ได้ และการที่จะต้องมี ทุกข์เหล่านี้เป็นธรรมดา จะปรารถนาไม่ให้มีทุกข์ดังนี้ก็ไม่ได้นั่นก็เพราะเหตุว่ามีตัณหามีอุปาทาน เพราะฉะนั้น ในที่สุดก็ได้ตรัสสรุปเข้าทั้งหมด ว่าขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ ก็ได้ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ย่อเป็นนามรูป ซึ่งคำนี้ก็มีเน้นอยู่ที่ว่า ขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการเป็นทุกข์ เมื่อไม่ยึดถือก็ย่อมไม่เป็นทุกข์ คือหมายความว่า ผู้ไม่ยึดถือนั้นไม่เป็นทุกข์เพราะขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้าเองนั้นเมื่อมีอยู่ ก็ต้องเป็นไป ตามคติธรรมดาคือต้องเป็น ไปตามหมวดของสภาวะทุกข์ มีเกิดก็ต้องมีแก่มีตาย แต่ว่าผู้ที่ไม่ยึดถือ ก็ย่อมไม่เป็นทุกข์ เพราะเหตุที่ ขันธ์ห้าต้องเมื่อเกิดต้องแก่ต้องตาย เพราะว่า มีความรู้แจ่มแจ้งว่าเป็นธรรมดา ไม่ยึดถือ เมื่อไม่ยึดถือ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ไปในสิ่งที่ ไม่ยึดถือนั้น ต่อเมื่อยึดถือ จึงต้องเป็นทุกข์ไปในสิ่งที่ยึดถือนั้น จึงได้ตรัสเน้นเข้ามาว่าขันธ์เป็นที่ยึดถือ เป็นทุกข์ ก็เป็นนั้นว่า ได้ทรงชี้ให้รู้จัก ทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ โดยเป็นทุกข์ อย่างนี้อย่างนี้ ดังที่ตรัสจำแนกนั้น อันเรียกว่าทุกขะทุกขะ ทุกข์ที่โดยเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อกำหนดฟัง ด้วยจิตใจที่ ได้รับการฟอกด้วยการปฏิบัติ มาโดยลำดับ ฟังอริยสัจ จึงจะเข้าใจอริยสัจ ดังเช่นฟังทุกขสัจจะจึงจะเข้าใจทุกขสัจจะนี้ซาบซึ้ง จนถึงเห็นทุกข์ได้ ดังธรรมจักษุที่บังเกิดขึ้น แก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา เห็นทุกสิ่งที่เกิดดับ ดังนี้ ชื่อว่าเห็นทุกข์ เพราะทุกข์นั่นก็คือเกิดดับ เห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ต้องดับ และต้องเป็นดังนี้ครอบโลกไปหมด จึงเห็นสัจจะคือความจริงที่ครอบโลกทั้งหมด ไม่มียกเว้น ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป